เข้าระบบ Esubmission อย.เครื่องสำอางไม่ได้เช็คแบบนี้ค่ะ ผู้ประกอบการหลายท่านนะคะที่อยากจะเข้าระบบอย.เครื่องสำอาง เพื่อที่จะทำธุรกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะในเรื่องของการขอเลขจดแจ้งอย.หรือว่าการต่ออายุนะคะ แต่เข้าระบบไม่ได้ ก็อาจจะทำให้หงุดหงิดไปนะคะ คุณต้องมี 2 วิธีนี้นะคะ ให้คุณได้กลับไปเช็คค่ะ เราจะได้รู้ว่าสาเหตุมันเป็นเพราะอะไรกันแน่ สิ่งแรกนะคะที่เราจะต้องเช็คเลยนั่นก็คือ password ค่ะ คุณลืม password ไปหรือเปล่า หรือว่า password ที่ใส่ลงไปเนี่ยผิดหรือเปล่านะคะ ใส่อีเมลนะคะจำอีเมลให้ได้ค่ะ ใส่อีเมลลงไปแล้วก็ใส่ password ลงไป ถ้าเราลืม password นะคะ ก็ให้กดที่ลืม password นะคะ เขาก็จะเด้ง password ใหม่นะคะ ไปให้ที่อีเมลของเราค่ะ อันนี้สำหรับคนที่ลืม password ขึ้นมาจริง ๆนะคะ ก็กดลืมรหัสได้เลย ส่วนที่เราจะต้องเช็คข้อ 2 นะคะ นั่นก็คือให้เราไปดูหนังสือมอบอำนาจค่ะ หนังสือมอบอำนาจที่เราเคยทำไว้เนี่ยหมดอายุหรือเปล่านะคะ เพราะว่าหนังสือมอบอำนาจตัวนี้นะคะ ก็คือการเปิดสิทธิ์ที่จะเข้าไปสู่ระบบ Esubmission นั่นเอง และหนังสือมอบอำนาจนี้นะคะ มีอายุเพียงแค่ 1 ปีเท่านั้นค่ะ จะต้องไปต่อทุกๆ ปีนะคะ หากหนังสือมอบอำนาจคุณหมดอายุนะคะ เราก็ต้องไปต่อที่สสจ.จังหวัดนั้นๆค่ะ ที่เราอยู่นั่นเอง หรือคนที่อยู่กรุงเทพหรือว่านนทบุรีก็ให้ไปที่อย.กลางได้เลยค่ะ การเข้าระบบ Esubmission ไม่ได้ก็ไม่ต้องกลัวไปนะคะ ไปเช็ค 2 ข้อนี้ก่อนค่ะ ซึ่งจะต้องมีข้อใดข้อหนึ่งนะคะ ที่อาจจะทำให้เราเข้าระบบไม่ได้นั่นเองค่ะ แล้วเราก็จะได้กลับไปแก้ไขได้อย่างถูกต้องนะคะ โอเคค่ะ ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับครูนกด้วยนะคะครูนกก็จะออกมาให้ความรู้ดีๆ เกี่ยวกับการทำเครื่องสำอาง แล้วก็สำหรับผู้ประกอบการในการทำธุรกิจเครื่องสำอางด้วยนะคะ บ๊ายบาย